สวัสดีค่ะ สวัสดี ยามบ่ายนะคะยังไม่บ่ายนะคะ สวัสดีตอนสายๆนะคะ ก็ ตรงนี้ก็เทเสร็จแล้วเนาะแม่ดาก็จะไป รดน้ำต่อนะคะ ไปรดน้ำต่อ ส่วนบ่าวมืดก็ยังขัดหน้าปูนอยู่นะคะ ทางนี้ก็เปิดสปริงเกอร์นะคะ ส่วนองค์ปู่นะคะย่านะ บ่าวมืดก็เอาท่อมาแล้วค่ะ เดี๋ยวบ่าวมืดต่อแล้วค่อยเปิดกันนะคะ ไปเราไปรดน้ำฝั่งทางนู้นนะคะ บ่าวมืดก็จะขัดหน้าปูนนะคะ จนเสร็จ มืดขึ้นไม่เอาห่มมากลางมืด ห่มต้นไม้นี่บ่ มืดขึ้นไม่เอากล้องมาถ่ายคลิปไลฟ์สดไง เอาอยู่บ่ขาค่อยเราเฮ้อเอามาแม่
บอกมีอยู่
FC ก็เป็นกำลังใจให้บ่าวมืดด้วยเด้อ บ่าวมืดก็ทำคนเดียวจนเสร็จพุ่นละ ไปเราก็ไปรดน้ำต่อ เดี๋ยวบ่าวมืดเสร็จตรงนี้ก็จะมาต่อน้ำให้นะคะน้ำมันแตกตรงนี้เนาะก็เลยยังเปิดไม่ได้นะคะ เดี๋ยวบ่าวมืดทำตรงนี้เสร็จก็จะไปต่อน้ำให้ เอา อ๋อมาทำตรงนี้มันจังเย็นเนาะ ได้พอแล้วเนาะฟางนะ
ได้แล้วครับ
ได้ละ
มันเหนียวอยู่บ่
เลอเฟอร์ เอามาแทะซื้อ
อ๋อ ตอนเช้าก็เอาน้ำใส่ต้นอะไรนะมะปรางมะยมชีสนะคะเสร็จแล้วรดน้ำตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็พอดีไปกินข้าวเนาะกินข้าวก็รดปูนมาพอดีนะคะ FC โอ้ย โหถ้ามันติดหมดเนาะ นี่มันก็เริ่มเหลืองแล้วนะ FC ถ้ามันติดหมดนะรับรองว่าดกขนาดเลยแต่ว่ามันก็หล่นไปเยอะ เกือบครึ่ง มาอัดน้ำใส่ต้นไม้นะคะบ้านป้าอ้วนนะคะต้นมะขาม หรือว่าต้นมะม่วงนะคะ แล้วก็ต้นมะม่วงเล็ก ก็ปล่อยใส่ให้มันเต็ม ปล่อยใส่ให้เต็มหลุม เพราะว่าเราทำ เขาเรียกว่า หลุมพักน้ำแล้วนะคะ ให้มันค่อยๆซึม ต้นมะขามที่ย้ายมาเนาะ เดี๋ยวพอมันฟื้นมันก็แตกยอด อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรเนาะ มันก็ต้องการน้ำเหมือนกัน เศรษฐีเรือนในนี้จะรอดไหมเนาะเนี่ย รถช่างปั้นนะนี่จอดอยู่ตรงนี้ เอาน้ำใส่ต้นมะขามต้นที่สองนะคะ ที่ย้ายมาสองต้นเนาะ ก็หวังว่าจะรอดนะ เป็นห่วงกลัวว่าไม่รอด เพราะว่าเราย้ายมาตอน หน้าแล้งนะคะ ดินมันแห้ง ต้นจานก็เริ่มได้สองใบแล้ว ปีที่ผ่านมาออกดอกเต็มต้นเหมือนกันแต่ไม่ติดสักลูก เพราะว่าเราไม่ได้อัดน้ำนะคะ ปีนี้ก็ ออกดอกเต็มต้นนะแม่ดาก็เลยพยายามมาอัดน้ำให้เต็มนะคะ เขาบอกว่า อย่าให้โคนต้นมันแห้ง เพราะว่ามันแห้งแล้งมากเนาะ มันไม่ได้อยู่ในหมู่บ้าน ถ้ามันอยู่ในหมู่บ้านก็ยัง เขาก็ยังมีน้ำนะคะ ที่เขา ใช้อยู่ตลอดเนาะ แต่ว่าอันนี้มันไม่ได้อยู่ในบ้านนะคะ มันขาดน้ำ มันแห้งแล้งด้วย ก็ต้องคอยอัดน้ำเข้าไป ให้มันติดลูกนะ ยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นมะม่วงอะไรต้นนี้นะคะ ถ้าเราอัดน้ำลูกของมันก็จะติด มันดอกกำลังบาน ดูต้นมันก็รู้ว่ามันแล้งน้ำ ต้นมันแห้ง ต้องอัดให้เต็ม กว่าจะใส่แต่ละต้นก็ต้องใช้เวลาหน่อยหนึ่งนะคะ เพื่อให้มันได้เก็บน้ำค่อยๆซึมลงไปถึงรากถึง โคนมันเนาะให้รากมันเดินได้ ปลูกแล้วก็ต้องดูแลเอาใจใส่นะคะ คอยรดน้ำอย่างสม่ำเสมอ เพราะว่า มันยังไม่โตมันยังไม่แข็งแรงเนาะ ถ้าเราปลูกแล้วไม่ดูแลอย่างต่อเนื่อง เขาก็จะว่าเอ้าปลูกต้นไม้ทำไมตาย ปลูกต้นไม้ทำไมตุย ก็นี่แหละ ถึงบอกว่ามันอยู่ที่ ปลูกต้นไม้จะรอดหรือไม่รอดอยู่ที่การดูแลเอาใจใส่นะคะ ใส่ให้เต็มแล้วเราก็ ย้ายไปเรื่อยๆนะคะ วางไว้ให้เต็ม คนที่รักต้นไม้ดอกไม้ก็จะเข้าใจนะว่า ถ้าเราปลูกแล้วเราก็ต้องเป็นห่วงต้องดูแลเอาใจใส่เนาะ ว่ามันจะโตไหม ต้องให้น้ำให้ปุ๋ย ต้องคอยดูแลเอาหญ้าออกนะคะ จากโคนต้นมันนะคะ ไม่ใช่ว่า เรารดน้ำอย่างเดียวนะคะ เราก็ต้องคอยดูแลเอาใจใส่ด้วยนะคะ คนที่รักต้นไม้ดอกไม้นะ ต้องคอยดูแลเอาใจใส่ว่า เอ๊ะ ทำไม ถ้าหญ้ามันปกคลุมมันก็ไม่โตนะ ถ้าเราไม่ทำแบบ ที่เก็บน้ำไว้นะคะ เรารดมันก็จะไหลหนี มันยังไม่ทันได้ซึมนะคะ บางต้นก็ทำท่าจะไม่รอดเนาะ เราต้องคอยรดน้ำทุกวันนะ คอยรดน้ำอย่าให้ขาด ต้นนี้ต่อยอดแล้ว ต่อยอดแล้วก็ถ้าเราไม่รดน้ำต่อเนื่องนะ มันก็สามารถ ไม่รอดได้ ดูดิน รากมันยังไปไม่ได้เลย มันแข็งมาก แล้วมันก็แห้ง แล้วมันก็ร้อนด้วยนะ เม็ดหินอันนี้นะ มันเป็นเม็ดหินเหมือนภูเขาไฟนะ มันร้อนมากเลยนะ ต้นนี้รู้สึกว่าจะแข็งแรง กว่าเพื่อน โอ้ อันนี้ก็ลูกมันไม่ร่วงเลยนะ FC ดูสิลูกมันไม่ร่วงเลยเนาะ ดกเป็นพวงระยะเลย โตแล้วนี่ ว้าว มันโตสุดขีดได้ขนาดไหน โอ้ย ต้นนี้จะรอดไหมเนาะนี่ ใบเหลืองแล้ว ใบไหม้แล้ว ลูกนี้มีหนอนกินแล้วนี่ กินเลยไม่เปรี้ยวเลยเนาะ ดูสิ อ้าว เจาะรูเข้าไปเลยนะนี่ มันก็โตไวนะ นี่ โตไวมากเลย ต้องอัดน้ำใส่มันไม่ดก เพราะว่ามันขาดน้ำ ขาดน้ำมันก็เลยไม่ดก เอาวางใส่ต้นแต่ละต้นต้องให้เต็ม สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ดา แฟมิลี่ด้วยนะคะ นั่งอยู่ใต้ร่มไม้ รอให้มันเต็มหลุมแต่ละหลุมนะคะ เราต้องใส่ให้เต็มหลุมที่เราทำหลุมไว้เนาะ ทำหลุมพักน้ำเก็บน้ำไว้ มันเต็มแล้วเราก็ย้ายมา